จ้ามื้อนี้ ลูกอิสานบ้านนา มีโอกาสมาถ่ายทหาร สิพากัน มาเก็บ จ้าบอยสิพามา เก็บเป็น นี่ ไอ้อีหยังก็ผักกัน ผักอีหยังก็ดำ ผักอีนูน เป็นเครือ บุกป่ามาพี่น้องหาเก็บผักอีนูน ว่าอยากรู้ก็เลยอยากรู้ว่าผักอีนูนนี่มันเป็นเครือจังใดก็เลยนำขึ้นมา เบิ่งแต่บ่ทันได้เห็นเครืออีนูนดู ค่ายทหารนี่พี่น้องมีแต่ป่า พากันบุกค่ายทหารกองบิน 1อยู่โคราช จ้าบอยเลยสิพามาหาเก็บผักอีนูนว่าซั่น บางหันก็เจอผักหวานสองต้น กำลังปงใหม่ๆก็เลยบ่ทันได้พากันเก็บ บุกป่า หาผักอีนูน หาเบิ่งกับพี่น้องว่า ผักอีนูนนี่มันสิเป็นเครือจังใดเพิ่นว่ามันเป็นเครือ ตอนแรกนึกว่ามันเป็นต้นมันเป็นเครือจ้ะ
เป็นเครือพันกกใหม่ขึ้นไปตัว
แล้วก็ค่อยเบิ่งว่า มันเป็นต้นมันเป็นเครือจังใด กอง ค่ายทหารมีแต่ ป่า กองบิน 1ก็พี่น้อง มีแต่ป่า ไหน
มันบ่มีใบมีแต่ยอด
ก็ต้องเอาเลยต้น
คือเหลียวเห็น ป๊าดอยู่สูงๆพุ่นน่ะ
กระเทียม สูงเลยฟันเอาเลยแต่นี่ผมมาฟันต้นนี่
ก็
ต้น
สมพ่อถือมีด ต้องใช้มีดฟันเลยเหรอ
เป็นกับปีกายต้องมาฟัน ไม่คุยกันนี่ต้องลงไม่เอากันใช่ไหมนี่
ไหน เขาก็กินยอดกินใบใช่ไหมนี่บอกมันเป็นยังไงแต่
เป็นยังไงเนี่ยนี่มันโป่งแบบ
มันหังมาโปงใบมันมี
เว้ยจะไป
มัน
แต่ยอด
กินอหย่างมัน
แรง
อ๋อนี่บอกเครือใหญ่มันน่ะ
ครับนี่เกียร์มัน
โอ้นี่พี่น้องเครือใหญ่มันเป็นยังสี่
อันนี้เกียร์น้อยมันนี่
นี่เครือ อันนี้เครือใหญ่มันต้นมัน แต่ท่านมีใบพี่น้อง มันกำลังจะโปงยอด
ลุงฟันยังพร้อมยังนี่ เออ เป็นไง
เขาต้อง
นี่เดี๋ยวเป็น นี่เลยนี่เลย
ไหนพี่ตาดีแท้
เกียร์
เขาต้องกินใบอ่อนกับยอดมันใช่ไหม
นี่เลย
โอ้
น้อยน่ะ
ไหนที่นี่ใบมันน่ะ
น้อยแล้ว นู่นแต่อยู่บนยอดนู่นน่ะ
ป๊าด พี่น้อง
จัดการเลยฟันเลยลุงวัด
เราจะดึงลงมาไงที่นี่
ไม่ลงหรอกมันลงอยู่แล้ว ฟันเลย
ปื้อพี่โอ้ย
อันต้นไหน
มันจะได้กินมันอ่ะพี่น้อง
ได้กิน ต้นไหน ผมต้นนี้เลย
ปีนไปอีกต้นหนึ่งไปเก็บโอ้พี่น้องเลย
ลำบากลำบนมากเลย
มันกินลำบากมันนี่บ่
เดี๋ยวคนนี้ นี่เป็นรถเสียมัน
มันทันได้โป่งใบเลยนี่กำลังสิโป่งเนาะ
แรง มันแรงหลายฝนมันคือโต๊ะฝั่ง
เนี่ยพี่น้องมันเป็นหยังหยอดสิมันเป็นใบเคี้ยงสิจ้ะ
ถ้าฝนตกมันจะหัว
คนลาวเอิ้นแม่ง ผักอีนูนแต่ คนไทยบ่รู้เอิ้นอีหยัง
คนไทยกับเอิ้นอีนุนคือกัน
อีนูนคือกันแต่ คนไทยเอิ้นหยังดำ
คนลาวเอิ้นผักสาบ คนไทยเอิ้นผักอีนูน
ภาษา คนลาวเอิ้นหยังก่อ
ผักสาบ
เอาบ้านเขาคือเอิ้นผักอีนูนอยู่คั่น
เดี๋ยว
อันนั้นอีนุนนี่นั่นอีนุนนี่
บ่
อันนี้มันอีนุนคนละ ใช่มันเป็นหน่วยยังไง
มันเป็นหน่วยพร้อมปะ
มันหมดมันแรงหลายไม่ออกหน่อยนะ
เออ นู่นใบหนึ่งเครือหนึ่ง เฮ้ยลงมาทางไหน
ลงก่อนแหละ
ดึงเครือดิ ดึงเครืออีนูนผักอีนูนมาทางนี้ดิ เอ้ามีดกระล้นเพราะมีด
เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวจะให้
นี่น้องมันเป็นยอดจังซี่ค่ะ
ไม่ต้องดึงเคลียร์มั้ง
หมอดึงให้
โอ้ยหากินยากกว่านี้พี่น้องเอ้ย เมื่อยกับเมื่อย มันรสชาติมันจะออกจังไดเนี่ย ขมเอาไปลวกกินหรือกินดิบ
ผมก็แล่มก็แล่ม
ลวกกินกับป่นนี่บ่ แม่งเสียงเครื่องบิน เอาไปลวกกินกับป่นมาสั่นพี่น้อง กับป่นกับแก้วกับน้ำพริก มันจะออกรสชาติขมๆจักหน้อยว่าสั่นว่ะ
นั่นแหละ ว่าจะร่วมอยู่ต่ำแล้ว
มาดึงช่วยกันพอ
นี่มันแต่มาทำนี่
ฟันต้นแล้ว
นี่มันไม่ใช่ แต่ว่าไม่ต้องดึง มันขาดผลแล้วค่อยลากต้นมัน
ฟันต้นแล้ว อันนี้สิดึงลงมา
ที่ดับมัน มัน
เละ
มีที่เสียงต่ำเลย
เก็บ สิกินผักแต่ละเทียเนี่ยลงทุนปั๊มต้นไม้เลยพี่น้องเลย เอาขึ้นไปต้นพูดเราตีนถีบดิ ให้มันไหลลงมาทางนี้ พูดละพี่น้องมันอยู่ปลายๆใหม่พูดละ โอ้กินยากินซาคัก มันสิลงบ่ อาดามมาใส่ถุงดู อันนี้ไว้ใส่ผักหวานถุงนี้เอาใส่ต้น เอาใส่ถุงนั่น
โอ้ยมันมีอยู่
อ่ะ
กายผมฟันไปหลายต้น เอาไม่ได้หลายมันสูงหลาย พร้อมยัง ขาดยัง
ขึ้นไปต้นนั้นเอาตีนถีบมาวะ โอ้ยเคี้ยวกับผักกระขาดเถอะจ้ะ
ไม่ เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว
ปั๊มลงมาได้แล้วพี่น้อง วันนี้มันจะไปเก็บ กำลังจะโป่งใบ มันแหลกแล้วมันค่อยๆโป่งเพิ่นว่า เอาถือพร้อม ดูนะ
ความไม่
แห้งนี่ หากินยากปานเน่นติ จ้าเพียพี่น้องเด็ดเอาเด็ดเอาเบิดเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาตัว ความนั่นเอาที่หลัง
เออ นี่จ้ะพี่น้อง มันจะเป็นเคี้ยวจังสิ
น้อยเถอะ เอาไปปรุงไว้ครับ การ
เราจะพากันกินโฟมตัว
พอดีลมมาผมได้เก็บง่ายรอบต่อไปนี่
เพื่อน
วางแผนเลยเนาะ
วางแผนไว้แล้วแมันบ่
เก็บง่ายแล้วที่นี่
โอ้กำลังออกดอกไป เป็นวัยรุ่น มันคือฝนตกนี่
หน่วยมันแสบบ่ที่นี่หน่วยมันเป็นยังไง
โอ้หน่วยเตียบแล้วหน่วยมันโอ้ยอร่อยกว่าพวกใบมันนิด
บ่ นี่นายนี่ยอดหนึ่ง
ดึงรวดเท้าๆรวด
ดึง
ยัดทีหลัง
นี่
เรียกมันหยา หายากปะเนี่ย
หายากหาแคดปานนี้แบบนี้
ให้แม่บ่อ่อนหลักแง้มหมด
นี่แหละค่ะมันเป็นจังสี่แหละค่ะหายากค่ะ
ถ้าฝนมันตกมันหา
มันสิออกเข้าไปกินนี่มันสิออกรสชาติขมๆเพิ่นว่าเอาไปลวกกินเอาไปลวกกินกับป่นกับแก้ว มันจะออกรสชาติขมๆน้อยๆค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปขอตัวเก็บก่อนจ้ะสวัสดีจ้า